มองไมว่าเราเอาเงินมาแต่ไหนหนูลงทุนแบบเปิดตัวยิ่งใหญ่เพ็สเซนเตอร์เยอะค่ะคือพี่ดูใครขอมาปีกว่าแล้วลว่าแล้วก็หนูทํางานมาเนี่ยก็เก็บเงินมาโดยตลอดถ้าสังเกตจะรู้ว่านะขายของไ์สดวันละประมาณ4ี่ถึงห้าครั้งซึ่งในแต่ละครั้งเนี่ยเราไปเน็ตไอดอลเราไปดีเฟนเซอร์ซึ่งคนดูต่อครั้งมันสามพันถึงห้าพันคนเราทํางานมาตลอดระยะเวลาการขายของเนี่ยปีถึงปีเต็มเต็มนะฮะนั้นๆเราก็เก็บเงินเพราะว่าก่อนหน้านี้เราไปซื้อแบรนด์อื่นมาขายเราก็รู้สึกว่า บางอย่างเราก็ได้ไม่ตรงสเปคบางอย่างเราก็ได้สิทธที่เราไม่ชอบบางอย่างเราก็ขายเพราะได้กระแสแต่เราคิดว่าเราควรจะขายของที่มีคุณภาพได้แล้วเราก็เลยคิดว่าเราควรจะทําอะไรที่มันดีออกมาค่ะามันพ้นกับความน่าเชื่อถือของเราไหมครับข่าวลบกับความน่าเชื่อถือของเราไหม่ข่าวที่เกิดขึ้นนลนะว่าถ้ามันมีปัญหานะคขไม่ได้ยืนจุดตรงนี้แล้วแต่คงยืนอยู่ที่หนึ่งที่ทุกคนไม่สามารถประกันตัวหรือว่าดูแลนะได้เข้าใจใช่ไหมคะคือตรงนี้ต้องบอกก่อนว่า ข่าวเรื่องคดีที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในระหว่างการสอบสวนแล้วมันก็ใกล้ที่จะจบลงแล้วเพราะว่าเราก็ดีแค่ตัวเองจนจบคนก็ถามว่าเมื่อไหร่จะโดนจับเมื่อไหร่จะติดคุกคือเราว่าถ้าเราผิดขนาดนั้นเราคงไม่ยืยนอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะ <S <S แล้วจะถามว่าลงทุนในยุทสนามไหนครับสนาับอลแบรนด์นี้ใช่ไหมฮะทั้งสองแบรนด์ใช่ไหมฮะทั้งสองแบรนด์ก็ลงทุนไปไม่เยอะค่ะเพราะว่าต้องยอมรับว่าเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์โรงงานเนี่ยเขาก็ออฟเฟอร์ข้อเสนอดีๆให้เราเยอะ กี่หลักครก็คือเอาง่ายๆเลยก็คือเราเครดิตได้ค่ะแต่เราคนมองว่าที่ค่าตัวพเซนเตอร์ก็สูงอยู่ไม่สูงค่ะถ้าถ้าเทียบกับการต้องจ่ายอนาจ่ายเป็นงวดถ้าตัวพิเซนเตอร์เนี่ยแบ่งเป็นขางวดไม่ใช่ว่าจ่ายก้อนเดียวแล้วตุ้มเลยเราแบ่งเป็นสามงวดค่ะดังนั้นก็คือไม่ได้สูงแต่หลักไหมคะไม่ถือแต่ว่าก็ไม่ตับไม่น้อยอันนี้เทหมุนหน้าตับเลยมะคือว่าก็เทหมดหน้าตักนะ คือกระเป๋าบมงกระเป๋าแบรนด์เลยก็ไม่ไม่เหลือเลยอยากขายหมดจริงเหรอมาลองทาธุรกิจพระคิดว่ายังไงทําธุรกิจมันก็ต่อยอดตัวเองได้จริงเราคาดหวังแค่ไหนเสิ่งที่เราทำจริงนี้าคาดหวังคาดหวังมากๆเลยเพราะว่าเราทําเต็มที่ก่อนจะออกมาเป็นผลิตสินค้าเนี่ยเราเราทาหลายอย่างกันบ้านเราเยอะมากเพราะว่าเราเคยรีวิวเราเคยผิดพลาดเราเคยทําอะไรหลายๆอย่างมาแล้วมันไม่ถูกต้องวันนี้พอเราจะทำอะไรที่เป็นของตัวเองตัวเองคนเดียวจริงๆเนี่ย เราต้นทําให้มันถูกต้องที่สุดเพราะว่าเราไม่ได้รู้จักเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราไม่ได้มีแบ็คเราไม่ได้มีใครเราต้องทาตัวให้ขาวที่สุดยิ่งขาวเท่าไหร่เนี่ยสินค้าเราก็ยิ่งไปได้ไกลแต่ก็มีนแต่ไม่คุณอานหรกดดันไหมกับคนที่่าจับตามันที่หน่เขาบอกจละก้ามย่างอุยไม่กดดันเลยนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะหลายคนวิจารณ์นานนะแต่ว่าหลายคนก็ให้การยอมรับคือเราเป็นคนที่ต้นทุนเราต่ำ ที่พี่นักข่าวทุกคนอาจจะรู้อยู่เราอยู่กันมานานนาะนเริ่มจากการเป็นนักข่าวผมสั้นเงินเดือนหมื่นห้าแล้วมาถึงจุดน,นี้ได้อะนะว่านามาไกลามากแล้วนะ เรองนั้น่ะอนาไม่มีอะไรจะเสียอค่ะอนาก็ทำทุกอย่างเต็มที่มาตลอดเรียกว่าเผยชิญตำนาม,มาได้ใช่ไหมครับลต่ถ้ายาบตัวทำอะไรก็จะมีตำาม,มาที่เกิดขึ้นมาตลอดคือ,คอพี่ว่าคล้ายาโดนดินทายังโดนบูลลี่นับภาษาอะไรกับเราเ<อ>คือพี่ว่าเดี๋ยวนี้วง์การอะมันเราต้องยอมรับว่าความที่เห็นมันหลากหลายแต่บนความคิดเห็นที่หลากหลายนั้นก็ต้องเคารพสิทธิ์กันแล้วกันด้วยค่ะแต่ว่าอนนาใจว่าสิ่งที่เราทำไม่ใช่เป็นการขายฝันว่าไม่เป็นการแบบว่า เอ,อเราไม่มีการมาบอกว่าอ,อ๋อมาใครกับเราเดี๋ยวคุณจะได้เงินเท่าน,นั้นเท่าน,นี้เราไม่บอกค่ะเราบอกอย่างเดียวว่าถ้าขี้เกียจก็คือไม่ต้องมาแล้วก็ถ้าคิดว่ามีเงินมาแล้วจะซื้อแบรนด์เราไปได้ก็ไม่เอาอเพราะว่าเราต้องการคนขยัมนมาช่วยาากกเราหาเินเพราะเราเป็นคนขยันเห็นว่าหลังจากเปิดเปิดแบรนด์นี้เสร็จแล้วนว่าอยากจะได้บ้านีหลังหนึ่งคน<ะ>ขงเขาบอทำไมเพียรนานะถึงรวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยบ้านหลังที่อยู่ปัจจุบันเช่าอยู่ถ้าเราจะซื้อบ้านสักหลังหนึ่งเพื่ออยู่อาศัยมันไม่แปลก กูดเดินกู้ผ่านแล้วดิฉันก็อยากจะกู้ผ่านบ้างก็แค่นั้นเองค่ะว่าเรารวยเร็วไหมรวยเร็วไหมไม่เร็วนะถ้าเทียบกับอินฟลูเอนเซอร์ที่ทํางานแบบเราอะ่ะเรารวยน้อยสุดด้วยซ้ำเราไปเทียบได้เลยใครก็ตามที่เป็นคนตามสองล้าน3ล้านแล้วก็เทียบกับเราอะ่ะเรามีน้อยมากเลยนะถ้าเทียบันแล้วเราทำเราทำงานวันหนึ่งอะขายของออนไลน์รีวิวสินค้าทำพิ๊กติกแล้วทำเยอะมาก คนบอกว่าทําไมเรารวยจังซึ่งเราคิดใจทําไมคนอื่นเขาเปิดอันบล็อกกระเ,เป๋าเป็นสิบใบไม่เป็นไรไม่รวยแต่ในขณะที่เราไม่เคยอันบล็อกกระเ,เป๋าสักใบเลยยังไม่เคยซื้อของอะไรไเป็นเรื่องเป็นราวรวยนายตอน,นใจไหมว่าตอนนี้ไม่มีข่าวว่ารวยเร็วรวยเร็วเออรวยเร็วเรามองว่าเขามองเห็นว่าเราไงก็รวยแน่ๆอ๋อแล้วมีคนจับตามองเส้นทางการเงินหออะไรในการแบบทำธุรกิจหรือลงทุนอะไรอย่างเงี้ยมีก็สามารถตรวจสอบได้ทุกทุกทางค่ะเพราะว่าเพิ่งไปผ่อนความรู้สั่นเพราะก่อนหมด อยากให้ตรวจสอบเพราะว่าเพิ่งไปผ่อนใจผัอนพวกรหมดเมื่อเดือนก่อนแล้วก็อยากให้เช็คบูโรด้วยจะรู้ว่าเป็นนี่อยู่ยังไม่ปิดเลยพี่งานสะดวกเราะว่าถาเลื่องบ้านอยากเลื่องบ้านอยตั้งเป้าไว้กี่ล้านคะหลังนี้บ้านหลังใหม่บ้านหลังใหม่ใช่ไหมปินกว่าค่ะสิดกว่าก็ขอกู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตอนนี้มีธนาคารหลายธนาคารบอกว่ากู้ไหมกู้เราัเราไหมเราก็ดีใจมากมีพนักงานเครวะ เป็นเป็นเซล์ธนาคารนะอินบ็อกมาเยอะมากให้กูด,ด้วยเราก็ขอบคุณแต่ว่าเครดิตเราไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะว่าเราเคยเครดิตติดบุโรมาก่อนความฝันสูงสุดของพี<อ>่แอนนาในการทำงานนี้คืออะไรอย่างเงินาไปไหนเอาไปทำอะไรากได้อะไรพอฝันสูง่พอฝันสูงสุดในชีวิตใช่ไหมคะคืออยากมีเงนิน้องมากแล้วก็ดูแลพ่อแม่ดูแลคนในครอบครัวได้แล้วก็วันหนึ่งอยากอยากมีโอกาสในการไปถือสีนอยู่ที่ไกลๆอะ่ะก็ยังย้ำนะว่าอยากอยู่ที่ไหนก็ได้ที่ไม่มีคนมาบูล่เราแล้วก็แบบ ช้ชีวิตแบบสมถะคราวที่แล้วออกข่าวว่าจะไปอเมริกาอเมริกาไม่ให้ไปแล้วนะเขาบอกว่าเราจะไปอยู่ไงคือตอนนี้เดินทางออกนอกประเทศไม่ได้เลยหรอครับหรือว่าเอนอกประเทศได้ปกติค่ะแต่ว่าไปอเมริกาไม่ได้ค่ะเข้าอเมริกาไม่ได้หรือไม่ผ่าคือเราไปดูไบแล้วตอนก่อนตอนที่ดูไบอ่ะมันมีเหตุการณ์ก็คือเราอาบน้ําอยู่ในห้องน้ําหญิงแล้วผู้ชายประมาณ3ามสี่คนก็วิ่งเข้ามาในห้องน้ําแล้วบอกว่าขอประตูเราเฮ้ยมีเรื่องอะไรหรือเปล่ามันน่าตกใจมากเพราะเขาตัวใหญ่โตมาก เขาก็บอกว่าเราใส่ผ้าหนูออกไปแล้วบอกว่าลบกุญแบนั้นข้างน้ำชายแล้วเขาก็ล้อมเราอ่ะพาแบบนั้นข้างน้ำชายแล้วหลังจากนั้นพอเราจะขึ้นเครื่องก็มีดูมีปัญหาไปหมดมันเกี่ยวกับสภาพของเราที่เขาไม่เข้าใจเราอย่างเงี้ยแล้วก็คือประเทศเขายังไม่ได้เปิดรับเรื่องนี้ก็ผิดมันเป็นเรื่องผิดผิดศาสนาเราเข้าใจได้ครับแต่จริงจริงตอนหน้านี้เราเคยไปม่มีปัญหาไม่เคยไปค่ะดูไบไม่เคยไปเลยไม่เคยไปลงเครื่องที่ดูไบแล้วไม่เคยไม่เคยค่ะแต่เรามี visa ไปเท่าหร่กันนะ visa ก็ไม่มีค่ะดูไบเป็นทรานสิตเป็นทรราานสิิตจะไปอเมก แต่ว่าพี่อนายังยืนยันใช่ไหมครับว่าพี่อนาสามารถเดินทางกอับประเทศได้เพราะว่าแต่หลายคนมองว่าเกี่ยวกับเรื่องคดีก็เลยแบบว่าอ๋อเรื่องคดีเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันยังอยู่ในชั้นสอบสวนแล้วก็มันยังอยู่ในชั้นตำรวจซึ่งตอนนี้เราก็ดีแค่องไปแล้วว่าเราคืนเงินผู้เสียหายไปทั้งหมดคนแล้วคนที่คืนไม่ได้คือคนที่ติดต่อไม่ได้แล้วก็คือทําไมถึงติดต่อไม่ได้ก็งงเหมือนกันซึ่งเงินร้อยเดียวอ่ะเราจะโกงทําไมคุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหม คือร้อยเดียวเรากค็คืนไปให้จบหมดไม่มีลอตเตอรี่เราก็คืนซึ่งเราไม่ได้พึ่งมาคืนตอนมีปัญหาเราคืนตั้งแต่วันแรกที่เรารู้ว่าเรามีปัญหาดังนั้นเรื่องคดีนี้อนานไม่ห่วงไม่กังวลเลยเพราะว่ามันไม่มีผู้เสียหายอะ่ะแล้วเราไม่ได้ตั้งใจจะเขาเรียกว่าไม่ได้ตั้งใจจะทําอะไรแบบ ที่ไม่ดีอ่ะแล้วพี่เคยีัดการเดินทางไหมครับหรือว่ามีแพลนที่จะเดินทางออกนอกประเทศไปที่ไหนก็ยังมีเรื่อยๆค่ะเพราะว่าท้ายแล้วเราก็ยังเดินทางไปไหนได้ทุกที่เลยก็อยากจะบุ่งด้านถึงแม้แค่งานอะไรเหมือนเดิมนิครับก็ต่อไปคือถ้าจะไปทํางานก็จะขอวีซ่าทำงานได้ถูกต้องค่ะงานจริงพี่ทำหรือว่าเขาให้เห็นหมดไหมว่า เขาไม่บอกเหตุผลอะไรเลยเขาบอกแค่ว่าทาง i m ม i ิเ a t i o n นางอเมริกาไม่ให้เขา้าแล้วเสียหายไปแล้วแล้วแล้วมีคนมาบอกว่าเข้าไม่ได้เพราะว่าเราไปบ่อยหรือเปล่าหรือว่าเราอยู่เกินอนนากับแม็ timeline, ก็มีไทม์ไลน์การเดินทางเหมือนกันหมดแต่ Max เข้าได้แต่เราเข้าไม่ได้จริงๆงั้นเม่ไปอเมริกาเเราไปทำอะไรไปอเมริการอบล่าสุดจะไปเที่ยวค่ะรอบแรกสุดจะไปเที่ยวคือหนึ่งจะไปเที่ยวนัทกันจะไปพักผ่อนจะไปกับแม็กก็คือไป LA จะไปเล่นในเนี่ยยูนิเวอร์แซลแล้วก็ตั้งใจจะไปลองดูกับทางบริษัทเอเจนซี่แล้วก็คิดว่าจะไปดูพวกบ้านพวกอะไรพวกเนี้ยว่าเราจะไปซื้อจะไปอยู่ยังไงได้บ้างเสียหายยอย่ก็ค่าตั๋วค่ะแล้วซื้อฟรอนคาร์ดด้วยนะจะได้ตังค์มากกว่าจะตั้งกว่าจะยอมเสียงเงินซื้อฟรอนคาร์ดได้คิดน่แต่ว่าเดี๋ยวจะทํารีวิวก็ถ่ายแล้วแบบขึ้นเครื่องลงเครื่องสุดท้ายไปโดนโดนตักในห้องน้ําหญิงก็ ทิปรีวิวฟล์ค้ถ่ายไปเลย่ไปเขาฟังเรียบว่าเราเป็นยูทูบเบอร์อ๋อเขาไม่ได้ฟังคือเขาไม่ฟังค่ะต่อให้แปลงเพศต่อให้โชว์เพศเพศสภาพให้เห็นเลยว่าเราเป็นผู้หญิงก็เขาน้ำชายค่ะริงมเสียความรู้สึกแม่ก็ตกใจแล้วสะอึกแต่ว่าเราเคยโดนแรงกว่านี้มาแล้วตอนไปอินเดียก็คือมีผู้ชายมาลูกเป้าเราเราก็ลูกสองสามรอบเราอยาวมาทำไมต้องทำขนาดนี้เขาบอกว่าเขาต้องเช็คอาวุธก็งงเหมือนกันว่าทำไมเอาอาวุธได้อยู่ในป้าหรอ อะไรนะเจอไมเจอหัวใไม่เจอค่ะเจอเจอน้องสาวจริงๆแล้วหลังจากนี้ถ้าจะไปมันจะต้องวางแผนการเดินทางยังไงบ้างจริงๆแล้วกฎหมายประเทศไทยคนดูแลเรื่องเพศสภาพของคนที่เป็น LGBT ที่แปลงเพศได้แล้วนะเพราะว่าโลกไปไกลมากแล้วจนนายกก็คือจะเปลี่ยนอีกแล้วแต่ว่าประเทศไทยก็คือยังอยู่ที่เดิมยังชายชายหญิงหญิงแต่งานกันไม่ได้อะไรเงี้ยคือแบบเราหันมามองแล้วเราก็หดหัวค่ะแล้วถ้าเดินทางไปอเมริกาครั้งหน้ามันจะต้องไปยังไง ก็ไม่ไปค่ะมันคือมันมีบินตกไลยที่มันดีมดนที่เราวางแผนที่จะมาว่าเราจะทำวีซ่าไปอยู่ใช่ไหมฮะตอนเนี้ยเราคุยกับเอไอทนาย i m ม i g r a ชั o n ว่าเราจะทํายังไงดีที่เราจะไปสามารถวีซ่าลงทุนเนี่ยเราทำไงทำไงได้บ้างก็ปรึกษาอยู่แต่ถ้าไม่ให้ไปก็ไม่ไปเพราะว่าไม่ได้มีประเทศอเมริกาประเทศเดียวที่เราให้เราอยู่ได้มีหลายที่ทั่วโลกที่พร้อมจะให้เราไปลงทุนเพื่อไงอะอเมริกาก็คือไม่ไม่เป็นตัวอย่างอะไรหรอก คือเราเราเรารู้สึกว่าเราเคารพในการตัดสินใจเขาเราดวงเราอาจจะไม่ได้แบบไปตรงนั้นก็ได้อาจจะเป็นที่อื่นอะไรเงี้ยฮะเราก็ลงทุนได้ทุกที่ถ้าเรามีเงินตอนนี้ก็หาเงินค่ะแต่เราก็เคยไปเหมือนกันนิอเมริกาคือหาโอป้แต่ทุกผิดล่อไปถามว่ามีมิซ่าตรงไงเราก็มีวีซ่าอยู่แล้วมีวีซ่าอยู่แล้วค่ะปกติไมเปลี่ยนเกิร์ที่ญี่ปุ่น ปกติอาเปลี่ยนแค่ญี่ปุ่นค่ะไม่เคยมีปัญหาเดินลงไปเล่นเล่นกันไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรก็ถ้าสมมติว่าไปญี่ปุ่นรอบนี้แล้วเข้าได้ก็แสลงว่าตามที่ทุกท่านต้อนรับไปขอบคุณค่ะขอบคุณที่พา